สวัสดีครับทุกคนผม zalvo นะครับ และนี่คืออัปเดต patch TFT Set 9 patch 13.16 นะครับ ที่จะเข้าในวันพุธที่ถึงนี้นะครับ วันพุธที่ 16 สิงหาคม หรืออะไรประมาณ 2 วันนะครับ ก่อนที่เราจะทำการได้เล่น patch นี้กันในวันที่ผมอัพคลิปวันจันทร์นะครับ โดยมาดูกันครับว่า patch นี้นะครับจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างจะมี buff การ nerf อะไรมาดูกันครับ มาดูที่ระบบ เกมกันก่อนครับ จะมีการเพิ่มการไฮไลท์นะครับตัวละครใน shop เวลาคุณทำการแบบมีตัวละครซ้ำกับในบอร์ดนะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยมันจะไม่ขึ้น บางครั้งคุณจะมีแบบซามิล่าในบอร์ด มีซามิล่าในบอร์ด 2 ตัวอะไรแบบนี้ แต่ว่าใน shop อะครับมันไม่ขึ้นว่าคุณสามารถรวมเป็นซามิล่าอีกตัวหนึ่งได้ ก็เลยเหมือนกับมีการแก้นะครับให้ในร้านค้านะครับจะทำการขึ้นตัวละครที่อยู่ในบอร์ดเป็นหลักเลยเผื่อบางครั้งนะครับมันไม่ขึ้นแล้วคนที่แบบไม่ค่อยได้เล่นอาจจะลืมว่าแบบตัวละครซื้อกันมาซ้ำกันได้นะเป็น 2 ดาวอะไรแบบนี้ แต่ถึงแม้ว่าจะเพิ่มมาขนาดนี้ครับอาจจะมีใครบางคนอย่างเช่นผมเองที่อาจจะชอบข้ามตัวละครที่ต้องใช้นะครับในร้านค้าก็มีเหมือนกัน ต่อมาเป็นเรื่องของประตูมิตินะครับมี 3 อย่างด้วยกันคือมี Yordle Portal นะครับจะทำการเปลี่ยนชื่อเฉยๆช่วงรอบที่ 1 กับรอบที่ 5 นะครับในแต่ละ stage จะทำการแจกตัวละครนะครับมาตัวหนึ่งก็คือความสามารถนี้นะครับจะเป็นความสามารถเดิม แต่ว่าจะทำการเปลี่ยนชื่อ ซึ่งจะเป็นประตูมิติของน็อกซัสครับทำการเพิ่มโอกาสได้เป็นแบบเผ่าน็อกซัสของ Rise ไปด้วย จะได้มีการเพิ่มแบบน็อกซัสไลท์ในแต่ละรอบครับ Hall of the Nine ที่จะเป็นการแจกของให้กับทุกคนนะครับในตอนเริ่ม stage 2-1 3-1 แบบแจกเหมือนกันเลย และแต่ละคนนะครับจะได้แบบของประเภทเดียวกัน แต่อาจจะแบบได้คนละตัวอะไรแบบนี้ มีการลดนะครับจำนวนตังค์ที่ได้ค่อนข้างเยอะ และจะมีการการันตีครับว่าคุณจะได้ตัวละคร 2 ดาวที่ stage 1นะครับแทนที่จะเป็น stage ช่วงท้ายๆที่น่าจะแบบเป็นผมได้แอฟริออส2ดาว บางคนได้เซรี2ดาว ช่วงนั้นนะครับผมอาจจะโกงไปหน่อยก็เลยทำการแจกแบบตัว 1 บาท 2 ดาว น่าจะเป็นตัว 2 บาท 2 ดาวก็ได้ ที่ต่อ stage 1แทนครับอันสุดท้ายครับคือ Unstable Rift ที่จะทำการให้คุณนะครับเป็นของ Void เหมือนกันมีไอเทมนะครับแบบสุ่มขอบม่วงไปเรื่อยๆ ใส่แล้วมันจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นทุกรอบนะครับมีการเอา blue buff ออกไป เพราะมีการค้นพบ bug นะครับที่ว่าถ้าคุณให้ไอ้ blue buff เนี่ยไปอยู่กับเคลซึ่งมันจะกลายเป็นเด้งออกเป็น blue buff ถาวรไปเลย ซึ่งแม่งโคตรโกงเลยครับก็เลยเอาออกไปก่อน มีอันสุดท้ายนะครับเกี่ยวกับระบบเกมก็คือ creep raptor นะครับ creep ไก่จะทำการ drop เป็นแท่งตีเหล็กชิ้นส่วนไอเทมชิ้นเล็กให้แทนนะครับแทนที่มันจะทำการ drop แบบสุ่มไปเลย อันนี้เป็นระบบคล้ายๆกับช่วงเซต6เซต7เลยมั้งที่แบบช่วง creep อะครับมันจะทำช่วง creep สุดท้ายอะครับ creep ไก่มันจะให้เป็นแท่งตีเหล็กมาแทน คุณนะครับจะได้สามารถขายและมีตัวเลือกในการผสมไอเทมนะครับรอบสุดท้ายมากขึ้น จะได้แบบเพิ่มโอกาสในการได้ไอเทมที่ดีที่สุดในช่วงท้ายเกมเลยครับ มาดูที่เผ่าและคลาสกันฮะ มีเดมาเซียได้รับ buff ได้ดีมากครับ ที่เดมาเซีย 7 กับ 9 มีการเพิ่มตัวละคร Elite หรือว่าตัวละครหัวหน้านะครับ เพิ่มอีกตัวหนึ่งนั่นหมายความว่านะครับที่เดมาเซีย 7 จะได้มีตัวละครนะครับที่มีได้แบ่งแสงถึง 4 ตัว ถ้าเป็นเดมาเซีย 9 ก็มีถึง 6 ตัวไปเลย สลิมเดมาเซียนะครับยิ้มแย้มเต็มที่กันไปเลย เพราะว่าน่าจะโคตรเก่งมากๆ แต่ว่ามีการแอบ trade off หรือว่าทำการแลกเปลี่ยนละกันโดน nerf เกาะกับการเวทนะครับที่เดมาเซีย 7 กับ 9 ไป แต่ถ้าแบบเดมาเซีย 5 มีการ buff นิดหนึ่งอันนี้ผมว่าดีนะ เพราะว่าเดมาเซียส่วนมากมันจะเก่งและคุ้มจริงๆเนี่ยพวกแบบมีไอเทมแสงซะมากกว่ายิ่งถ้าเป็นเดมาเซีย 7 นะครับจะสามารถตั้งบอร์ดได้โคตรดีมากๆ เป็นการ buff หน่อยเพราะว่าเดมาเซีย 7 ตอนนี้แทบไม่ค่อยคุ้มเลยครับที่จะค่อยมาเดมาเซียตอนนี้เล่นกัน 3 บ้าง 5 บ้าง แต่ว่า 7 นะครับน้อยมากๆเลย มาดู Gunner ครับ มีการเพิ่มโบนัสพลังโจมตีที่จะทำการตีและ stack ครับที่ Gunner 4 แล้วก็ Gunner 6 Multicast นะครับกับการมีการโดน nerf นะครับ skill ที่มันทำการเบิ้ลความแรงนะครับจะโดนลดลงไปค่อนข้างเพิ่มขึ้นนิดนึง Shadow Eye มีการ buff ที่ Shadow Eye 2 นะครับแล้วก็ทำการ nerf ที่ Shadow Eye 6 ที่ Shadow Eye 2 ครับมีการเพิ่ม mana ที่ได้ แล้วก็จำนวนโล่ที่ได้นะครับมีการได้มากขึ้น ซึ่งก็ตรงข้ามกันครับที่ Shadow Eye 6 ลด mana ที่ได้ แล้วก็ลดจำนวนโล่ที่ได้ครับเพราะว่าเอาจริง Shadow Eye 6 ค่อนข้างได้จะโกงนะบางครั้งคือ Shadow Eye 6 เป็น Easy Top 4 เพราะว่าตัวละครนะครับทุกตัวมีประโยชน์หมดและทุกตัวละครสามารถถ่วงเวลาได้ แม้กระทั่งเวียโก้ถึงจะเป็นเวียโก้2ดาวโง่ๆที่แบบแทบไม่ได้ทำอะไรเลย ใน comp Shadow Eye 6 ถือว่าโคตรเก่งมากๆครับสามารถถ่วงเวลาแล้วก็มี damage ได้ด้วยนะครับถือว่าโคตรดีชูริมาครับค่อนข้างหายไปจาก meta นิดนึงละก็มีการแบบผลักดันให้เล่นต่อนะครับมีการ buff จำนวนเปอร์เซ็นต์เลือดที่เพิ่มขึ้นนะครับจากตัวละครที่ทำการจุติ ถ้าเป็นชูริมา3ก็จะได้แค่ตัวเดียว ถ้าเป็นชูริมา5นะครับก็จะได้ทุกตัว มีการเพิ่มจำนวนเลือดที่ได้ครับ 33%และที่ชูริมา7ครับมีการเพิ่มโบนัสทำการจุติทั้งหมดเพิ่มขึ้นเป็น 25%เลยครับ เอามาเป็นซอนนะครับซอนทั้งหมดจะเป็นเกี่ยวกับ mod นะครับก็ไปดูทีละชิ้นเลยมี Adaptive Implant นะครับโบนัสพลังโจมตี พลังเวทแล้วก็ทำการดูดเลือดนะครับจะเพิ่มขึ้นเป็น 30%เลยทีเดียว ถ้าเป็นของตัวแท้งครับ Hextech Exoskeleton จะมีการเพิ่มนะครับทำการ heal สูงสุดที่ 12%เลยก็ heal จากเลือดสูงสุดไปนะครับและนี่นะครับมีการบอกที่น่าสนใจว่าจะทำการล้าง debuff คือมันจะทำการล้าง debuff ทุกๆตามเวลาที่กำหนด จะมีการล้าง debuff ทั้งหมดนะครับก็คือมีการเผาทำการตัด heal จอกอเวทแล้วก็ทำการขโมย mana นะครับ5อย่าง อันนี้คือมันเพิ่งเพิ่มเข้ามาปะเพราะว่าในนี้ไม่ได้มี debuff แบบพวกทำการ slow การโจมตีแบบของแอดหรือว่าของเฟลยอร์ด นั่นหมายความว่าก่อนหน้านี้มึง debuff อะไรอ่ะอันนี้ผมอยากรู้มากเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็แทบไม่ได้สังเกตบางครั้งมันก็ไม่ได้ Exoskeleton ก็ถือว่าเอาเป็นว่าตอนนี้นะครับทำการ debuff ของ Exoskeleton จะทำการล้างทุกอย่างจริงๆแล้ว แต่มีการนะครับปรับที่ตอนที่มันเป็น Overcharge ถ้าเป็นซอน6นะครับ Skeleton มันจะให้แบบทุกครั้งที่ตัวละครได้ heal มันจะทำการระเบิดมาด้วย ซึ่งพอใส่กับไซออนนะครับตอนมันเกิดใหม่แต่ก่อนก็จะทำการระเบิดต่อ ซึ่งแม่งโกงมากๆ ก็เลยเป็นการปรับนะครับให้ไซออนนะครับถ้าเป็นซอนแล้วมันใส่ตัว Skeleton ที่ซอน6เนี่ยระเบิดจะใช้ไม่ได้กับตอนที่มันฟื้นคืนชีพมานะครับก็ถือว่าดีไปเพราะว่าไซออนแม่งโคตรน่ารำคาญมาก Robotic Arm นะครับมีโอกาสตีเบิลโอกาสลดลงเหลือแค่ 40%ครับแล้วก็เคมแท้งตายปุ๊บระเบิดปั๊บอะไรแบบนี้ถ้าเป็น Overcharge นะครับความแรงของระเบิดจะเหลือแค่ 35%เท่านั้น ก็เป็นการแอบ nerf พวกซอนนะครับไปค่อนข้างนิดนึงไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับมีการ buff ด้วยแหละ เราดูที่ตัวละครกันนะครับมีการ buff เคล ตลกมากครับ เพราะว่าเคียวปัจจุบันก็เริ่มกลับมาเล่นได้แล้ว ก็มีการ buff นิดนึงด้วย แต่มีการ buff นะครับ damage ที่ทำการ on hit damage เวทที่ทำการตีโดยตรง แต่ว่า damage คลื่นนะครับจะทำการโดน nerf ไป ก็คือเป็นการโดน nerf เคลที่แบบเคลเลเวล6เลเวล9มั้ง แต่ว่าเคลส่วนมากนะครับค่อนข้างที่จะเล่นได้ดีช่วงเลเวล6นี่แหละ ต่อมาซามิล่าครับมีความ buff ความแรงของ skill แต่ว่าที่โดน nerf ก็หนักเหมือนกันครับ คือโดน nerf จำนวนการเจาะเกราะ และบอกเพิ่มว่าการเจาะเกราะของซามิล่าจะไม่สามารถต่ำกว่า0ได้แล้ว ความโกงของซามิล่านะครับที่คนชอบใส่ blue buff การเล่นแทนคาซิโอเปียแบบเป็นหลักส่วนมากเพราะว่ามันสามารถเจาะเกราะศัตรูแบบติดลบได้ พอเกราะติดลบไปเรื่อยๆครับมันก็จะแบบติดลบ 15 30 40ศัตรูก็จะโดน damage เยอะขึ้นไปด้วย ซึ่งทีมงานนะครับบอกว่ามันค่อนข้างงง มันจะคำนวณยากมากๆ บางคนที่แบบเป็นสายคณิตศาสตร์ในเกมนี้ เวลาตัวเองต้องโดนลดเกราะเท่าไหร่อย่างนี้มันจะงงเกินไปนะครับ ก็คือจะทำการ nerf ออกไปเลยนะครับว่าซามิล่านะครับจะทำการเจาะเกราะได้สูงสุด มากสุดแค่0เท่านั้น แล้วก็เอาจริงโดนลดจำนวนการเจาะเกราะไปค่อนข้างเยอะไปด้วย ที่ซามิล่า3ดาว ตอนนี้เจาะเกราะเท่ากับเพียงแค่ซามิล่า1ดาว เท่ากับ patch ที่ผ่านมาแล้วเท่านั้นครับ โดน nerf เยอะมากๆป๊อปปี้ครับมีการปรับแบบlife quality นะครับความสะดวกที่ตัวละครป๊อปปี้4ดาวครับมันจะทำการเปลี่ยนเพิ่ม skill เป็นการทุบใหญ่และตัวละครจะเด้งไป มันจะทำการเลยนะครับกลุ่มก้อนศัตรูเป็นหลักแล้วจะได้ตัวละครนะครับจะได้โดนทุบเยอะสุดไปเลยหรือไม่ก็เป็นจังหวะที่ตัวละครนั้นนะครับลอยไปโดนตัวละครอื่นน่าจะเป็นตัวละครกลุ่มกว้างมากกว่า เอาเป็นว่าป๊อปปี้นะครับจะสามารถ skill โดนเป็นกลุ่มศัตรูได้ดีมากขึ้นโอเลน่าครับมีการปรับเหมือนกันครับเป็น Life Quality ก็คือหลังจากการใช้ skill นะครับจะทำการ auto ต่อได้เร็วมากขึ้น ซึ่งอย่าลืมครับว่าโอเลียน่านะครับมีการปรับมาให้พอใช้ skill ปั๊บการโจมตีขั้นต่อไปนะครับจะเป็นเวทแรงขึ้นไปด้วยก็ถือว่าดีเข้าไปอีกเวียโก้ครับถึงเมื่อกี้บอกว่ากากมากๆ แต่ว่ามันก็เป็นทางออกมานะครับอาจจะเป็นเวียโก้ reroll อาจจะเป็นตัวละคร support ใน comp Shadow 6ก็เป็นได้ แต่ก็มีการเพิ่มนะครับเกราะกับการเวทมาที่ 30 เล็กน้อยเท่านั้นแอดมีการเพิ่มความเร็วโจมตีครับ แล้วก็มีการโดน nerf mana สูงสุดเข้าไป ก็คือทำการใช้ skill ได้ช้าขึ้น แล้วก็มีการเพิ่มนะครับความแรงของ skill เข้าไปอีก ถือว่าเอาจริงแอบดีนะครับ เพราะว่าใน comp Dead Eye เนี่ยแอดจะได้ตอนที่มันทำการยิงศัตรู Dead Eye เนี่ยจะได้โดนศัตรูแรงขึ้นไปด้วย อาจจะเป็นการแอบดัน comp แอด reroll น้อยๆนะครับ ให้แบบดูเป็น comp ดีๆ นิดนึง ไม่ใช่ comp meme เหมือนปัจจุบันนะครับที่ถึงจะได้ buff มาก่อนอันนี้ก็ยังดูเป็นมีมอยู่ อาจจะดีขึ้นก็ได้ครับ ใครจะไปรู้ต้องรอกันก่อน มีการปรับให้เคล็ดนะครับในละครโจมตีนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะทุกดาวเลย เวลาเคล็ดนะครับทำการลงจากซิปปี้หรือว่าไก่มาเนี่ยจะได้ทำการตีได้เร็วขึ้นครับเคล็ด reroll ก็น่าสนใจเหมือนกันฮะแล้วก็อีกตัวนี้ครับรอบที่1,800,000ตัวที่1ครับก็คือกาลิโอได้รับ buff นะครับตอนทำการกางปีกตอนนี้นะครับทีมงานบอกช่างแม่งแม่งเก่งไม่พอ ก็คือตอนแรกนะครับมันจะ buff ที่กาลิโอ3ดาวที่มันกางปีกแล้วแบบมันจะทำการลด damage ตอนแรกเป็น 25 patch นี้เป็น3 patch ที่แล้วเป็น 30 patch นี้เป็น 35 แล้วก็ buff 1ดาวกับ 2 ดาวไปด้วยเลย พวกกาลิโอ3ดาวตั้งแต่เล่นมา patch ที่แล้วนึกว่าได้ buff มา2 patch ติดก่อนหน้านี้ก็ยังไม่ค่อยไหว อันนี้ครับได้เป็น patch ที่ 3 4 ติดแล้ว ก็ดูสิครับว่าจะไหวหรือยังสำหรับกาลิโอที่จะเป็นแท้งหลักตะเวนครับ buff มาดีเกินไป แต่ก็โดนนิดเดียวครับไม่ได้เยอะมีการโดน nerf mana เริ่มต้นที่ให้มานะครับเหลือแค่ 20 ก็ใช้ skill ช้าขึ้นแบบนิดนึงจริงแต่มีการโดน nerf นะครับ ปัจจัยหลักเลยก็คือการที่ได้เลือดนะครับตอนทำการแปลงร่าง มีการ nerf สเวนที่ 1 ดาวกับ 2 ดาวครับ ถ้าจะ buff จริงๆ ความคุ้มต้องพินที่สเวน3ดาวละ ส่วนมากเราจะอยู่ที่สเวน2ดาวกันหลายๆ comp ครับ นอกจากว่าจะเป็น comp แบบซามิล่าคาซิโอเปที่แบบโชคดีเจอสเวนเยอะอะไรแบบนี้ ส่วนมากนะครับสเวนจะเป็นแค่ 2 ดาว ซึ่งตอนนี้นะครับบวกเลือดเท่ากับแค่ตัวละครสเวน1ดาวของ patch แต่ก่อนแล้วเท่านั้น ทาริยาครับหลังจากที่เริ่มกลับมาก็เริ่มกลับมานะผมเล่นสนุกมาก มีการเพิ่มนะครับ damage ของทาริยานะครับเล็กน้อย พอโดน nerf ไปเยอะนะครับก็มีการ buff กลับทีละน้อยทีละน้อยครับผมเหมือนกับทีโม่เลยเคสเดียวกันเลยครับก็จะทำการเพิ่มนะครับ damage ของเห็ดและมีการปรับนะครับให้เห็ดนะครับเป็นเวอร์ชันAI ของเห็ดก่อนหน้านี้ที่ 13.14 นะครับถ้าใครจำได้ทีโม่เวอร์ชัน patch .15 นะครับจะเป็นการให้เห็ดนะครับมันจะเด้งใส่ตัวละครด้านหลังของเห็ดอันแรกนะครับก็คือถ้าเด้ง 2-3 รอบก็จะเด้งไปทางด้านหลังของเห็ดอันแรกทำให้ผักกันนะครับเอาจริงถ้าคุณวาง AD แบบหนีจากกองหน้าไปเลยเนี่ยทีโม่แทบจะไม่มีวันวางเห็ดนะครับโดนกับตัวละคร AD หลักเลยทีเดียว ก็เลยครับเป็นแบบก่อนหน้านี้ที่จะทำการเด้งแบบสุ่มไปเลยละกัน ก็ถือว่าดีขึ้นแล้วกันนะครับปรับมาให้ดีแต่ความจริงพอเล่นน่าจะแย่ลงเพราะว่าน่าจะเป็นปัญหาที่เห็ดนี่แหละครับมันเด้งไปโดนตัวละครที่ควรจะโดนน้อยลงเพราะว่าทีโม่ครับเป็นตัวละครที่เน้นฆ่า backline แต่ก่อนคือ 10 วิ backline หายเพราะว่าเห็ดมันเด้งไปโดนตัวละคร carry ตัวตีไกลแล้วแบบมันตายไปหมดเลยผมว่านั่นคือปัญหาแล้วกันเดี๋ยวต้องลองครับว่าทีโม่ตอนนี้เห็ดฉลาดขึ้นหรือยังแต่ว่าความแรงนะครับน่าจะแรงพอสมควรละเกือบเท่าทีโม่ตอน patch แรกๆแล้วล่ะครับ ส่วนการเล่นครับผมก็มีการ buff พลังโจมตีของ skill ไปนะครับสามารถทำให้ปั่นได้แรงขึ้น แต่ว่าการเล่น reroll จะกลับไหมก็อาจจะยากอยู่ครับเพราะว่าตอนนี้Twist of Fate มันเปลี่ยน legend ไปเยอะแล้วแหละ buff โซน่าครับมีการเพิ่มให้โซน่านะครับ buff ความเร็วโจมตีของศัตรูที่โดน มีการ buff โซน่าอีกอย่างนึงครับก็คือทำการให้ตัวละครเพื่อนร่วมทีมที่โดนคลื่นของโซน่านะครับตีเร็วมากขึ้นเข้าไปอีกคาริต้ามีการเพิ่มความแรงนะครับของหอกที่จะเป็น True Damage ต่อหอก 1 อัน ซึ่งก็อาจจะเป็นทำให้ comp คาริต้า reroll นะครับเล่นได้ดีขึ้น เพราะว่าคาริต้านะครับช่วงท้ายๆเกมอะ stage 5 เป็นต้นไปเนี่ยจะถือว่าโคตร drop มากๆครับ แล้วถ้าเผื่อคุณเล่นเป็น Shadow Eye 6 ก็จะสามารถมีประโยชน์ในตัวคาริต้ามากขึ้นเข้าไปอีก ต่อมาเวลคอร์ดครับมีการ buff ความแรงของ skill ค่อนข้างเยอะเลยครับเวลคอร์ด reroll อาจจะเป็น comp ที่เล่นได้ดีขึ้นมากก็ได้หลังจากที่แบบเหมือนจะมาแต่ก็ไม่มาสักที แล้วก็มีการบอกนะครับว่า missile นะครับหรือว่าการ skill ของเวลคอร์ดเนี่ยที่ทำการเล็งเป้าหมายเนี่ยถ้าเป้าหมายตายก่อนกระสุนนะครับก็จะเล็งเป็นตัวละครที่ใกล้ที่สุดในจุดตรงนั้นนะครับมาดูตัวละคร4บาทกันเถอะครับผมมีอาเฟริออสได้รับ buff นะครับ mana สูงสุดนะครับน้อยลงทำให้ใช้ skill นะครับได้บ่อยขึ้น เพิ่มความแรงของ skill นะครับไอตัวจักรัมหรือว่าไอตัวที่จะเป็นดาวกระจายเนี่ยเหมือนจะเพิ่มมาเท่ากับตอนแรกก่อนโดน nerf เลยมั้งผมจำไม่ได้ว่ามันเป็น 10 หรือว่า 12%แต่ว่าโดน nerf ไปเหลือ 8 นะครับตอนนี้ได้ buff กลับมาอาจจะเป็นเหมือนกับช่วงรุ่งเรืองของอัลเฟริออสก็เป็นได้ถือว่าดีครับ และมีการปรับ Life Quality ที่ดีก็คือ skill นะครับ ตอนใช้ skill ที่มันจะเรียกกระสุนไปตกในกลุ่มเยอะๆของศัตรูเนี่ย จะทำการเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นครับทำให้ skill ของอัลเฟริออสนะครับสามารถรีบกลับมาทำให้ auto แรงขึ้นได้มากขึ้นเหมือนกัน มีการ nerf เชนแล้วก็ buff นะครับในเวลาเดียวกัน มีการ nerf เปอร์เซ็นต์ที่ทำการลด damage ของเป็นโบนัสไอโอเนียนะครับ เพราะว่าเชนไอโอเนีย3ไอโอเนีย6โคตรถึก แต่กับการนะครับมีการเพิ่มโล่ที่จะให้ตัวเองไปด้วย เพราะว่าเชนเอาไปจริงให้โล่ตัวเองแล้วตายเร็วมาก บางครั้งตายเร็วกว่าทาริกอีก ก็ต้องมาดูกันครับว่าเชนจะแทงได้ดีขึ้นไหม แต่ส่วนมากเชนก็โอเคแล้วแหละครับ ได้รับ buff มาอีกนิดนึงก็ทำให้เชนเป็นตัวละครแทงที่ดีมากขึ้น เพราะว่าส่วนมากคนจะไปทางเซจูนี่บางครั้งก็เล่นเป็นทาริกแทนซะมากกว่าเชนนะครับต้องได้รับบทบาทกลับมาบ้างแล้วล่ะ buff ลักรอบที่1,800,000ตัวละคร buff 1,800,000ตัวที่2ครับ อันนี้เอาจริงมี nerf แหละครับ ก็คือเอาจริง nerf ก็ไม่ได้ถึงกับขนาดนั้น ลักมีการโดน nerf ที่ว่าตัวละครที่โดนลักจีนานๆนะครับ มันจะทำการลดเกาะเวทเรื่อยๆเรื่อยๆ ซึ่งอันนี้ผมก็เพิ่งทราบว่ามันสามารถลดต่ำกว่า0ได้ ก็คือเป็นติดลบเหมือนกับซามิล่า ตอนนี้ครับทำการปรับว่าจะไม่สามารถติดลบได้แล้ว แต่ก็มีการ buff กลับนะครับว่าลักจะสามารถเคลื่อนย้ายเลเซอร์ของตัวเองนะครับได้เร็วมากขึ้น ถ้าตัวละคร 2 ตัวยืนห่างกันมาครั้งนะครับลักฆ่าตัวหนึ่งกว่าจะหันเลเซอร์ไปอาจจะโดนฆ่าตายก่อน ก็เลยทำการ buff นะครับเพราะว่าลักยังเก่งไม่พอนะฮะทำให้ปรับไปอีกทำให้ปรับไปปรับมาได้เร็วมากขึ้น ประเด็นคือส่วนมากเนี่ยมันไม่ได้โดน nerf ขนาดนั้นนะเพราะว่าตัวละครส่วนมากครับถ้ามันแบบเป็นตัวละคร carry หรือว่าเป็นตัวละครแทงที่แบบไม่ได้การเวทเยอะไม่ได้เลือดเยอะอะส่วนมากโดนลัก cast ครั้งหนึ่งก็ตายอยู่ดี คือ carry ส่วนมากเนี่ยหรือว่าตัวละคร fighter เนี่ยที่เป็นตัวละครตีใกล้เนี่ยส่วนมากมันไม่ได้ลดเกราะเวทก็ตายอยู่ดี เพราะว่ามันต้องรอแบบประมาณ3วิมั้งถึงได้ลดเกราะเวท15อะไรแบบนี้ครับลักก็ยังเก่งวันยังข้ามแหละครับแต่ก็ต้องดูครับว่าใน comp ของลักในเองเนี่ยหลังจากสเวนโดน nerf มาแล้ว Sorcerer โดน nerf ไก่ไม่รู้จะเป็นไงต่อก็ต้องดูครับว่าจะเล่นได้ดีหรือเปล่า เออร์กอดหลังจากที่เป็นแทงที่แม่งน่าเกลียดมากครับผมเคยบอกว่าเออร์กอดอยากให้เป็นแทงและแม่งเป็นจริง และแม่งเก่งเกิน มีการลดนะครับความแรงของก้ามปู แล้วก็มีการลดเปอร์เซ็นต์โล่ที่ได้นะครับจำนวนโล่ที่ได้ตอนใช้ skill นะครับไปด้วยค่อนข้างลดไปค่อนข้างพอสมควรนะครับต้องดูว่าเออร์กอดจะเป็นตัวละครที่ยืนไหวหรือเปล่า แต่ว่าความจริงมันควรเป็นตัวยืนแหละแต่น่าจะดีเกินไปครับสำหรับตอนนี้ ยาโอได้รับเลือดเพิ่มขึ้นครับแล้วก็ buff ทุกอย่างเลย buff skill นะครับความแรงต่างๆ แต่ว่ามีการปรับนะครับที่ว่าระยะของ skill นะครับของยาโอจะไม่เพิ่มขึ้นตามระยะการโจมตีอีกต่อไปแล้ว นั่นหมายความว่าเป็น RIP ครับ RIP Rest in Peace ลาก่อนสำหรับยาโอนะครับที่ใส่ Rapid Fire และทำการ cast ไปหาตัวละครด้านหลัง จะไม่มีอีกแล้วนะครับ แต่ว่ากับการยาโออาจจะเป็นตัวละครที่ถึกขึ้น และตัวละครที่น่าเล่นมากขึ้นเพราะมันแรงก็เป็นได้ปรับให้ยาโอ skill แรงกับทุกอย่าง แต่ว่าลดโอกาสนะครับการไปโดน carry ตั้งแต่เริ่มเกม เพราะว่าน่าจะโกงเกินไปนะครับ carry ต้องมาใส่เอลไนท์หลบโอทุกครั้งก็น่าจะยากเกินไปหน่อยพูดถึงวันนี้ครับ RC มีการได้รับ buff นะครับมีการ buff ความแรงของ skill แต่ว่าถ้าคุณดูนะครับที่ 1 ดาวได้ buff มาแค่ 5 น้อยมากๆครับที่ 2 ดาวเพิ่มมาแค่ 10 ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นเหมือนกัน ผมว่าเขาคิดว่าอาเซียมันเก่งอยู่แล้วแหละ แล้ว comp อาเซียกับลักเนี่ยมันดูโอกันแม่งเก่งมากๆ หรือว่าอาเซียอยู่ใน comp น็อกซัสก็เก่ง คือมันเก่งเยอะครับเขาเลยไม่อยาก buff เยอะเกินไป เดี๋ยวมันจะกลายเป็น meta ไก่อีกรอบซะมากกว่าเซรีครับ โอ้โห ดีเกินไปดีเวอร์มากครับ ก็เลยโดน nerf ไปนะครับ อย่าลืมนะครับว่าเซรีนะครับมี buff จากกันเนอร์ แต่ว่าก็มีซอนนะครับโดน nerf กัน buff สลับกันไป มีการลดนะครับระยะเวลาตีชิ่งครับเหลือแค่ 8 วินาทีเท่านั้น และเปอร์เซ็นต์นะครับความแรงของ ตอนนี้มาตีชิ่งเนี่ยสายฟ้าตีชิ่งจะเหลือแค่ 45%นะเท่านั้นครับจากพลังโจมตี ตัวละคร 5 บาทนะครับมีเยอะมาก ซึ่งส่วนมากนะครับจะเป็นการ nerf เอทอกครับมีการเพิ่มระยะตอนที่กางปีกนะครับแต่ว่าเพิ่มเลือดโบนัสนะครับเหลือแค่ 350 เท่านั้น มีการบอกว่านะครับตอนเอทอกทำการฟื้นคืนชีพจะไม่โดน damage และไม่ตกไปเป้าหมายได้แล้วครับจะได้มีเวลาได้ฟื้นคืนชีพนิดนึง แต่บางครั้งก็ฟื้นคืนชีพแอบนานนะแต่เขาน่าจะปรับมาแล้วปะเบเวครับมีการโดน nerf ก็คือโดน nerf เป็นเปอร์เซ็นต์การโจมตีเปอร์เซ็นต์การที่แบบทำการจี่รัวๆในพื้นที่นะครับก็คือโดน nerf ไปมันจะสามารถนะครับฆ่าศัตรูได้น้อยลง อาริโดน nerf 3 อย่างครับใน patch เดียวโดน nerf เปอร์เซ็นต์ mana ที่ทำการขโมย โดน nerf ความแรงของ skill ตอนที่ใช้การขโมย mana แล้วก็โดน nerf นะครับ skill ตอนที่ทำการระเบิดไปวงกว้าง ก็คือโดน nerf หมดเลยครับอาริก็ยังเล่นได้อยู่แหละ แต่ว่าอาจจะต้องการของที่ดีมากขึ้น อาจต้องการไปเอลเนียอาจต้องการเป็น Sorcerer 6ขึ้นไปถึงจะเล่นได้ดีขึ้นนะครับ อาจจะไม่ได้แบบได้อาริมาตัวเดียวแล้วแบบเกมแอบเก่งเกินทีมแอบเก่งเกินอ่ะเพราะว่าอาริปัจจุบันนะครับเก่งมากๆ ถ้าคุณได้อาริ2คือคุณแทบจะการันตี top 4ได้อะเพราะว่าถ้าคุณมาอาริ2ได้ก็บอร์ดก็น่าจะดีพอสมควรแล้วแหละแฮมเบอร์ดิงเกอร์ครับมีการปรับ อัปเกรดนะครับ2อย่างก็คือมีการปรับ repair ที่ว่าตอนนี้นะครับ repair โอมาติกที่แต่ก่อนนะครับถ้าคุณเลเวล1ถ้าคุณซื้อซ้ำกันเนี่ยซ้ำกันอย่างเดียวมันจะเป็นซ่อม 9 วิ ถ้าซ้ำ2ชิ้นจะเป็น 7 วิ ถ้าซื้อ repair นะครับ3อันจะเป็นซ่อม 5 วิ ตอนนี้ครับปรับไปแล้วครับมันจะเป็นการเพิ่มเวลาซื้อซ้ำนะครับจะเป็นการเพิ่มเกราะแล้วก็การเวทนะครับของป้อมอันนั้นแทน แต่ว่าการซ่อมนะครับจะอยู่ที่ 7 วิจุดกึ่งกลางตลอดเลย ก็คือแบบตัวละคร 2 ดาวที่จะแบบมาแทงให้คุณนะครับถ้าเป็นป้อม มีการลดนะครับจำนวนกระสุนที่ทำการยิงออกมานะครับของ Mechano Swarm ก็คือ Mechano Swarm นะครับน่าจะแบบแคบขึ้นอะไรประมาณนี้ ต่อมานะครับจะเป็นมหกรรมการ nerf การ buff Ryze นะครับด้วยความรวดเร็วครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนานๆทีได้ใช้ Ryze ที่เป็น Bandle City นะครับเสกตัวละครใน bench ลงมา ตัวละครนะครับจะมีดาวเท่ากับ Ryze แล้ว ถ้าคุณได้ Ryze 3ดาวตัวละครที่ทำการเสกออกมาก็จะเป็น 3 ดาวหมดเลยนะครับว้าว มี Life เอลเดียนะครับที่ทำการเสกต้นไม้มา มีการเพิ่ม mana สูงสุดนะครับแล้วก็มีการลด damage ลงลดเปอร์เซ็นต์การ heal นะครับที่ Ryze 2ดาวด้วยเอ๊ะมัน buff ที่3มัน nerf ที่ 3 ดาวนี่หว่า damage แปลว่ามีคนได้ Ryze 3ดาวบ่อยขนาดนั้นเลยนะ Life Targon นะครับทำการดูดและทำการพุ่งลงมาจากฟากฟ้านะครับมีการเพิ่ม mana แล้วก็มีการเพิ่มนะครับโบนัสพลังของที่จะหักจากเลือดของตัวละครที่ทำการดูดนะครับ Life Pin Over นะครับทำการขังเพิ่ม damage ตอนตัวละครที่โดนขังด้วย Life Thorn นะครับมีการเพิ่ม mana สูงสุด Life Thorn น่าจะเป็นที่แบบมันปาพวกแบบกระสุนเยอะมั้งและทำการเจาะเกราะ Ryze ก็จะเป็นเท่านี้นะครับเอาเป็นว่าส่วนมาก Ryze มีการโดน nerf โดน buff ทั่วไปเลยครับมีอะไรมากเซนน่ามีการโดน nerf เยอะอยู่นะฮะก็คืออันนี้เป็นโดน nerf ของเผ่าเซนน่าที่เปอร์เซ็นต์โบนัสความโจมตีนะครับของตัวละครที่ได้โล่ประเด็นคือมันโล่อะไรก็ได้ครับจะเป็นโล่จากทาริกโล่จากเชนตัวละครตัวนั้นนะครับจะได้แบบโบนัสความโจมตีไปด้วยแล้วก็แน่นอนครับมี skill ของเซนน่าก็เลยโดน nerf ไปนะครับตีเร็วเพิ่มขึ้นต่อโล่ต่อครั้งเป็น 8% เหลือแค่ 6%เท่านั้นครับไซออนตอนตายจะตายเร็วขึ้นครับประมาณนี้เลยก็คือไซออนตอนที่มันตายแล้วฟื้นคืนชีพนะครับเลือดจะลดลงเรื่อยๆตอนนี้เลือดก็จะลดลงเร็วขึ้นไปอีกซึ่งดีมากครับเพราะว่าผมโคตรรำคาญไซออนมันน่ารำคาญอ่ะแบบตัวละครไซออนมันแบบใส่เพื่อความน่ารำคาญของอีกฝั่งมากเลยครับเพราะมันแทงแล้วก็แทงได้อีก มาดูไอเทมนะครับไอเทมส่วนมากมีแค่พวกไอเทมที่มันเป็นไอเทมผสมไม่ได้ครับ อันนี้จะเป็นส่วนมากครับ ขอสรุปสั้นๆเลยไอเทม Shimmer นะครับโดน nerf ก็ตามภาพเลยนะครับ Go Cash Out โอกาสได้ตังค์ความเร็วโจมตีนะครับ พลังเวทต่างๆ ก็โดนตามนี้ไปนะครับ ผมจะไม่ลงรายละเอียดทีละละกัน ส่วนมากไม่ค่อยได้หยิบ เพราะว่าส่วนมากเก็บตังค์ได้ไม่ค่อยดี หรือว่าส่วนมากนะครับต้องใช้ตังค์ช่วยท้ายเกม มันจะไม่คุ้มกับไอเทมเกรดมานีไอเทมออนนะครับก็ส่วนมากก็จะเป็นการโดน nerf มีแค่ 3 ชิ้นนะฮะที่แบบมีการปรับเปลี่ยนก็จะมี Death's Dance โดน nerf มีกระจกนะครับทำการโดน nerf ตัวละครที่ทำการแยกร่างออกมา แล้วก็ซอนย่านะครับเพิ่มพลังเวทเข้าไป ปัจจุบันคนเล่นออนเยอะขึ้นครับก็เลยต้องมีการปรับนิดนึง มาดูที่ Augment นะครับ Augment นะครับก็แอบมีอะไรที่แบบดีบ้าง มีที่ผมชอบนะครับคือ Frequent Flyer นะครับเราทำการสุ่มนะครับเพียงแค่ 8 รอบ 8 รอบเท่านั้น หลังจากนั้นนะครับการสุ่มจะใช้ตังค์เพียงแค่บาทเดียวตลอดทั้งเกมไปเลย มี late game specialist นะครับจะไม่ออกเด็ดขาดถ้าคุณมี Augment นะครับ level up อยู่แล้ว เพราะว่าแอบมีครับคุณหยิบเอโซมาได้ level up แล้วคุณได้ late game specialist ก็เจอกันที่เลเวล9แล้วก็ top 4แล้วกันเลยนะครับบอกว่าแบบนี้มันโกงเกินไปหน่อย Mana Burn นะครับที่ทำการเผาที่ทำการได้ชามันแล้วก็ทำการเผานะครับก็มีเอากลับมาแล้วด้วย แล้วก็มีนะครับ augment ทั่วไปมี augment คาสดินนะครับมีการโดน nerf พลังเวทนิดหนึ่งด้วยแหละ มีน่าสนใจครับ คือมีการลดจำนวนตังค์นะครับของ It's Pay to Learn ที่มันจะได้เวลแล้วก็ตังค์ด้วยของ ASO นะครับ XP ยังได้เท่าเดิมเวลยังได้เท่าเดิมครับ แต่ว่าตังค์นะครับเริ่มได้น้อยลงเรื่อยๆแล้ว มี The Boss ครับ มี Augment Hero ของเซตก็มีการ buff เข้าไปใหญ่ทูตี้นะครับได้รับทำการ buff อีกรอบ แต่ก็ยังไม่ดีเท่าแต่ก่อนอ่ะถ้าตัวละครมันซ้ำกันมันไม่นับก็ถือว่าไม่ค่อยดีครับใน comp ทาริยา What the Ford ครับมีการเพิ่มว่าคุณจะได้ไอเทมนะครับซ้ำกันน้อยลง เพราะบางครั้งนะครับคุณได้ Obsidian Cleaver ที่มันจะทำการเจาะเกราะแล้วก็ทำการเจาะเกราะเวท และถ้ามาซ้ำกันเนี่ยแม่งไร้ค่ามากเลยครับเพราะมันไม่ได้ stack กัน ถ้าคุณได้ซ้ำกันนะครับก็ถือว่าแพ้ไปเลย มันเป็น augment ที่แบบเอาสนุกครับ มันเป็น augment สีรุ้งด้วย ที่แบบเน้นสนุกเกินไป ถ้าแบบคุณตั้งใจเล่นจริงๆ คุณอาจจะแพ้ได้เลย เพราะว่าคุณจะไม่สามารถผสมไอเทมทั่วไปได้ แต่ว่ามันจะกลายเป็นไอเทมออนแทนก็คือต้องเล่นตามออนให้อะฮะ ก็จะประมาณนั้น ถ้าวันนี้นะครับก็จะเป็น TFT นะครับ patch 13.16 Lux กับกาลิโอนะครับก็ได้รับ buff ติดต่อกันเป็น patch ที่ 4 ที่ 5 ที่ 3 สักเท่านี้แหละมันได้เยอะมากๆ ส่วนเรื่องการปรับนะครับของทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะครับเป็น patch ที่แบบไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็ไม่ได้เล็กมากนะครับตัวละคร4บาท5บาทโดนเยอะ มาดูครับว่า meta จะเป็นไงบ้างแต่ว่าส่วนมากครับ type เซตแบบนี้ meta น่าจะวนแต่เดิมๆแหละนอกจากมีการ buff แบบไม่ได้มีการ buff แบบลิซันด้าอะไรแบบนี้นะครับแต่ก็เป็นการบอกลาพวกยาสุโอะตีไกกับซาบิล่านะครับเจาะเกาะติดลบอะไรแบบนี้ ต้องดูกันนะครับ ถ้าใครต้องการ comp นะครับที่จะเล่นได้ใน patch ที่จะถึงนี้นะครับจุด16 นี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด subscribe ช่องเราด้วยนะครับ และกดกระดิ่งด้วย เวลามีคลิปนะครับ comp เล่นรอดที่จะตามมาเนี่ย จะได้รีบเล่นรีบชนะ แล้วก็รีบ rank up นะครับ ก่อนใครเพื่อนไปเลย วันนี้ครับ zalvo ขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับ